สวัสดีครับเอฟซีนี่คืออะไรมาชม
นี่คือมาตรฐานยู เอฟ โอแล้วนะนี่
ฮะ
ไอ้อะไรนะอ่ามาตรฐานอ่าอะไรวะ
ฮะ
อะไร U
I love you
อ่า ไอ เอส โอ เหรอ ไอ โอ เอส อะไรนี่เลย
<laughs> iOS ระบบปฏิบัติการแล้วนั่นนะ
เหรอ อะไรสักอย่างนี่เลย
อ่ะ
เอฟ ซี ไอ้ยาโอ้ยมีโอ่ง
ฮึ
อ๋อโอ่งมาแล้วโอ่ง
เห็นไง
ไอ้ยาโอ้โหมีที่วางแปรงสีฟัน
ไอไอที่วางเพิ่งวางเพิ่งทำวันนี้ได้นะที่วางวันนี้สดสดร้อนร้อนๆเลยนะ
ไอ้ยา โอ้ชาร์จโทรศัพท์กันอยู่นี่เลยเหรอ
บอสตอนแรกอ่ะ คือผม
โอ้หลอดไฟบอก
อ่า ผมไม่มีหลอดไฟผมก็เลยใช้อันนี้
ไอ้ยาใช้อันนี้แทนหลอดไฟ
อืม อ่า เพราะมันเป็นปลั๊กพ่วงใช่ไหม
โอ้ไม่มีไฟเลยอ๋อต้องเสียบอย่างเดียว
เออ เออ
ถึงจะมี
เพราะว่าสายไฟที่จะลากมาจากทางโน้นมันยังไม่มี ผมก็เลยใช้ปลั๊กพ่วง
อืม
แล้วก็อันนี้ผมก็ทำแบบเสียบปลั๊กไว้ก่อนนี่
ไอ้ยา
รอรออีกสักพักหนึ่งก่อน รอรอสะสมก่อน
โอ้นี่คือช่างไฟเขาทำกันอย่างนี้เนาะ
โอ้เราใช้ชั่วคราวไงเราก็
ไอ้ยาแบบคือไม่ไม่ให้สัมผัสเหล็กเลย
<laughs> อ่า
ก็คือเวลามัดก็คือจะห้อยไว้แบบนี้
เออ ห้อยแบบนั้นแหละ
อ๋อมันมันเป็นสูตรใช่ไหมคือช่างไฟเขาจะไม่ให้สัมผัสเหล็ก
อ่า
นี่คืออันนี้คือเป็นสูตรที่ช่างไฟเขาใช้กัน
อ่า
โอ้แล้วลมมาลมมากันอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ได้อย่างนั้นแหละ มันดุกดิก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 อ่า
โอ้ดุกดิกดุกดิกดุกดิกน่ารักกุ้งกิ้งไอ้ยา
อ่า ไฟก็ไฟก็เต้นน่ารักแบบนั้นแหละ
นี่ เอฟ ซี อันนี้คือการเดินไฟที่ถูกต้องนะฮะตามหลักการนะฮะ เอฟ ซี ก็คือจะต้องใช้ปอฟางเนาะนะนี่ เอฟ ซี ใช้เชือกฟางนะฮะแล้วก็ห้อยไว้นี่มันโดนเหล็กนะนี่ไม่ได้แล้วนี่
เออ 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 ไม่อันนั้นผม
ตัดเลยไหม
ผมต้องเอาปลั๊กมาไว้ทางนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเอาลงมา
เหรอ โอ้อย่าให้มันโดนเหล็กนะนี่ไม่ได้นะ
เจีย ไม่เอาลงมาเจียตรงนี้เมื่อกี้ก็เลยห้อยไว้ชั่วคราว
โอ
เดี๋ยวตอ้นเย็นผมนี่ไงเชือกผมนี่
อ้ยอ
ผมก็จะมาห้อยไว้ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วผมก็จะเสียบปลั๊กตรงนี้
อ้ยออย่าให้มันโดนอย่าให้มันโดนเหล็กเด็ดขาดนะ
มันมีปลั๊กสั้น ๆตรงนั้น จ้าจ้าจ้าขอบคุณมาก
อันตรายนะ เออ
ๆ ก็นี่ไงหลอดไฟที่สั่งจากออนไลน์อยากชมไหม
โอ้โห ฮะ
ว่าสว่างแค่ไหน
มันสว่างด้วยเหรอ
สว่างสิ
ไอ้ยะ
ของดีดิ
คุณซื้อมาเท่าไหร่นี่
หกสิบหกบาท
หกสิบหกบาท
อืม
โดยปกติมันเราซื้อในตลาดในร้านทั่วไปปกติเท่าไหร่
ประมาณร้อย
ร้อยกว่าแสดงว่าถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
ประมาณ ประมาณร้อย ใช่ใช่
รวมส่งมันแพงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
เพราะว่าไอ้ที่กดน้ำแบบคุณเนี่ยผมก็เชื่ออยู่ว่าสี่สิบกว่าบาทแต่ถ้ารวมส่งแล้วมันก็ร้อยกว่าอยู่
มันก็มียอดขั้นต่ำไง เขาก็จะมีโค้ดให้เราส่งฟรี
อืม อ๋อ
อืม ประมาณนั้นแหละ
โอ้ของคุณไม่มีส่งฟรีส่ง
อืม ฟรี ส่งฟรี
อ๋อ
ผมก็จัดมาสามหลอด จะเอาไว้ตรงนี้ในห้องน้ำ แล้วก็ในตรงนี้จะเป็นที่ที่ที่ตากผ้าใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็ไปเปลี่ยนบนบ้านหลอดนึง บนบ้านมันมันมันเสีย
อืม
นั่นแหละ
ยาโอ้หลอดไฟหกสิบกว่าบาท
เออ
ให้นะลองดูดินั่นนะผมถือให้นะ
เอาอย่า
โอ้ขากล้องคุณดีๆจังเลยนี่
ดีนะ สุดยอดเลย
ยากล้องรุ่นไหนวะนี่ ไอ้ยะ
ให้ชม
ตอนนี้นะ เอฟ ซี เราก็จะมาดูไฟหกสิบบาทนะฮะ มันดูหน้าตามันหลอดมันก็เหมือนเหมือนกับหลอดที่เราเคยซื้อนะ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันแต่ว่าราคามันถูกกว่าเนาะเหมือนเป็นราคาโรงงานเลย
ได้
หรือมันเป็นของของก๊อปหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ยี่ห้อดีนะ
ยี่ห้อดีด้วย
ยี่ห้อดีนะผมเลือกสรรสิ่งที่สวยงามเสมอ
ไอ้ยา นี่ยี่ห้อดีด้วยนี่เฮ้ย ไอ้ยาสว่างเฉยเลย
นี่ เป็นไง
เฮ้ยแล้ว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  แสดงว่าถ้าเกิดผมจะเดินไฟรอบหน้าเนี่ยผมสั่งอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
มันก็แล้วแต่ชอบบางคนก็ชอบแบบ แอล อี ดี แบบโคมแบบอะไรก็ว่าแต่ผมเน้นประหยัดใช้งานได้
อืม ไม่อะอย่างเงี้ยเนี่ยผมว่าจะสั่งมาเพิ่มอยู่อยากจะทำ
ได้ได้
โอ้ผมต้องไปหาหลอดไฟแบบนี้แหละมาใช้เนาะ
อืมหกสิบ
เพราะว่ามันดูแล้วมันราคาถูกนะ
<laughs> ใช่ใช่
ราคามันถูกมันน่าจะใช้ดีเหมือนกันใช่ไหม
มันเป็น แอล อี ดี ทั้งนั้นแหละเดี๋ยวนี้หลอดไฟมันไม่มีแบบฟลูออเรสเซนต์ไม่มีแบบเดิมแล้ว
อ๋อ โอ้ แอล อี ดี มันน่าจะประหยัดไฟ
แอล อี ดีส่วนใหญ่อืมส่วนใหญ่เป็น แอล อี ดีทั้งหมด
ฟ้าลงแล้วอันไปหมดเลยไหมดูกัน
ไม่ไม่
เหรอ
ไม่เหมือนมันไม่เหมือนโคมตัวนั้นโคมโคมไฟกลมวงกลมอ่ะ
ที่บ้านผมซะ
ของผมก็ใช้แบบนั้นแหละใช้มาก่อนคุณแล้วมันฟ้าลงแล้วมันพังไปสองหลอดค่อยยกเลิกค่อยใช้แบบนี้เลย
อ่า อืมมันสวยแต่
สวย
ใช้งานได้ไม่จริง
ไม่รู้เหมือนกันเป็น
ถ้าอย่างนั้นผมมีวิธี
เป็นวิธียังไงเอ่ย
เราไปซื้อหลอดตะเกียบยัดใส่ข้างในโคมจบเลย
ได้
เออเราก็เพราะมันมันโคมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายมันก็มีสายไฟห้อยมาให้เราแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เอาหลอดกลม ใส่ตรงนั้นเลย
อืมได้
เออให้มันเป็นเอาเอาโคมสวยของมันเฉยๆ
อืมอืม
เออส่วนไส้ในมันเราเปลี่ยน เนาะ
อืมได้
อืม นี่เอซีก็มาเชยชมนะห้องน้ำนี่ใช้งานแล้วนะเราเห็นลิงเกาะกันเต็มเลยนะอย่าไปถ่ายใกล้นะ
ใช้แล้วใช้แล้วใช้แล้ว
เอฟ ซี นี่
<laughs> เดี๋ยวกระโดดใส่เดี๋ยวกระโดดใส่
เต็มเลยใช่ ลิงเลิงเลยโหนเต็มไปหมดเลยนะ
นี่แหละเดือนหน้าก็จะเป็น
ไอ้ยา
เทพื้นตรงนี้
นี่นะ
แล้วก็ระบบไฟ
อือหือเทพื้นนี่เมื่อไหร่เนี่ยผมพร้อมเปิดซิงโม่มากเลยตอนนี้
เดือนนี้ผม ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเดือนนี้
ไม่ทันแล้ว
ไอ้ยาอยากเปิดซิงอะนะ
รอวันที่ยี่สิบห้าเดือนเดือนหน้าคุณได้ใช้แน่แล้วก็
โม่ปูนอะนะ
ระบบท่อประปาผมก็จะขุดท่อมา
คุณจะ
ตอนนี้
ฮะ
ผมยังใช้ ระบบเข็นอยู่เลยตอนนี้
ตอนนี้น้ำไม่มีน้ำเข้าบ่
ไม่มีไม่ถึงเพราะว่ามันสุดตรงนั้นใช่ไหม
อ่า
ผมก็เอาถังใส่ล้อแล้วก็เข็นกับเมียผม
อืม
ทุกวัน
ทำไมคุณไม่ซื้อสายยางมา
สายยางเหรอ
อ่า
มันต้องใช้แบบเส้นใหญ่ๆเลยเลย
สายยางเหรอ
อืมเพราะว่าถ้าเส้นเล็กอะไอตัว
มัน
submerse มันจะ มันไหม้
อ๋อ
ถ้าเส้นใหญ่ๆอะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยต้องใช้สองเส้น ร้านเขาแนะนำอย่าใช้เส้นเล็กเส้นเล็กแล้วมันแรงดันมันสูงไอตัวนั้นมันจะไหม้
อืม แสดงว่าคุณต้องไปหาซื้อท่อ
ใช่
ซื้อท่อมาใส่ตรงนี้เลย
ใช่
และท่อของคุณต้องไม่มีวาล์วปิดเปิด
ไม่มี
อ่าถ้าทำวาล์วปิดเปิดเผลอไปปิดงานเข้าอีก
ปุ้งเลย
อ่า
อ่าปุ้งเลย
นี่นะ เอฟซี
มันไม่อัตโนมัติ
นะเพราะฉะนั้น
อืม
นะก็ คุณจะเดินวันไหนเดี๋ยวผมจะช่วยขุดนี่ ไม่ต้องขุดก็ได้ คุณเดินมาลอยๆก่อนก็ได้ แล้วค่อยขุดทีหลัง หรือไม่ก็รอให้ดินมันกลบเอง
<laughs>
แน่หนักประมาณสิบปีเดี๋ยวมันกลบของมันเอง
อืม
อ่า
ตอนนี้ตอนขุดหรือไม่ขุดเนี่ยไม่ใช่ประเด็น
อ่าประเด็นคืออาหาเงินซื้อท่อให้ได้ก่อน
เออเดี๋ยวมันจะมาพร้อมกันนั่นแหละทีเดียวเลยทีเดียว
อายา
สายฟงสายไฟอะไรพวกเนี้ย
อ่า
อืมนั่นแหละเตรียมการไว้อย่างดีแล้ว
คือนี้คือชั่วคราวไม่ได้ต่ออย่างนี้จริงๆ
ไม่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 โอ้โหไม่โอ้โหไม่ได้ดิเพราะปลั๊กพวกนี้ผมยังต้องใช้งานอยู่เผื่อเอาไปงานข้างนอกข้างนอก
ช่างไฟไม่ได้ทำกะโหลกกะลาขนาดนี้ โอ้นึกว่าคุณจะทำแบบนี้เหมือนที่ทำบ้านผมค้างเอาไว้อะนะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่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 อันนั้นมันเป็นกรณีพิเศษ
อ๋อไอ้ยา
คุณจะได้คิดถึงไง
ไอ้ยา
คุณจะได้มีเรื่องให้พูดตลอดไง
ใช่วันนี้พี่บ่าวก็ไปทำทำเป็นท้วง
อ่า
ใช่โดนเลย
แล้วทำอะไรไหม
ไม่ไม่เหมือนเดิม
ไปพูดทำไมเราไม่ทำลูกพี่ผมก็ได้
อ่ะโอเค
เออ อืม
ก็สวยงาม
อืม
นะครับ สวยงามดีในอนาคตผมอาจจะทำโมเดิร์นข้างขอบสระ
แบบนี้ป่ะ
แบบนี้ นะ
อืม ได้
ข้างขอบสระเอาไว้แบบนี้สักหนึ่งหลัง
สวยเด้สวยสวย
ก็คือมีห้องน้ำเล็กๆอยู่
อืม
อาจจะเป็นอยู่ด้านหลัง
อืม
อ่าแล้วก็โมเดิร์นอย่างนี้มีมี
อืม
ห้องนอนและข้างๆนี่ก็เอาไว้ที่นั่งเล่นนะ
อ่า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 
คล้ายๆแบบมีโต๊ะมีอะไรอย่างนี้นะ
อ่าอ่าแบบตรงข้างๆที่เหมือนที่ตากผ้าค่อยนี่แต่เจ้าไปนั่งเรียน
อ่านั่งเล่น
อ่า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 
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องนอน
สวย สวยเลยสวยเลย
อืมใส่เตียงนอนได้นี่สองเนี่ยจริงๆมันนอนได้นะนี่ถ้าทำเป็นห้องนะ
ได้ได้ดิ ได้
เออแล้วข้างบนก็โล่งๆอย่างนี้แหละสวย
ดึกๆถ้ากลับมาบ้านดึกๆเมียไม่ขึ้นบ้านผมก็นอนนี่แหละ
ใช่เจ๋วเลยเอา
<laughs>
โอเคผมจะเดินทางกลับแล้วนะ
เออเอาเอา สนุกสนานขอบคุณมากๆที่เอาสตอมาให้
เออเอา เอาไว้ตรงนี้ครับผม
อ้าวดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว เอฟ ซี นะครับ ก็ขอจากกัน ด้วยเวลาเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
จะกลับแล้วเหรอ